อาจจะฝันสลาย3ามคนค่ะเอ,อเอ็มบัปเป้เนมาเมสซี่คุณผู้ชมงานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่งานที่มีมูลค่ามากที่สุดนะครับแต่เป็นชิ้นที่มีคุณค่ามากที่สุดคนที่เขียนเนี่ยผมนี่ก็คือคุณมนตรีจากเพาะช่างคือจริงๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นเด็กสองคนเหมือนอยู่บนชิงช้าแล้วก็ มีต้นไม้ค่ะนะฮะแต่คนที่เขาบ้าเรื่องการเมืองเนี่ยเขาดูเป็นอีกอย่างนึงนะรู้ไหมมีรุ่นพี่ผมเคยมาดูเขาบอกว่าในยุคที่ประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายสีอืเราควรจะรักกันแล้วสีที่เราควรจะรักมากที่สุดคือสีเขียวค่ะคือสีของธรรมชาติคือเขาบอกเราเป็นคนไทยเราเป็นเขาเรียกว่าคนที่เกิดมาร่วมโลกใบเดียวกันเนี่ย เราควรจะรักกันและเราควรจะรักแล้วก็เทิดทูนธรรมาชาติให้มากที่สุดแต่มาวันนี้แฟนของปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากได้ข่าวดีว่าเมสซ,ซี่มาร่วมทีมก็บอกร่วมนี้ดูเป็นสถานการณ์ของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้สีเขียวใหญ่มหาศาลทรงอิทธิพลคือเรือนาเมสซ,ซี่กองหน้าอาร์เจนที่เพิ่งย้ายเข้ามาส่วนสองคนนี้นี่เหมือนกับเป็นพี่คนรองเนมา แล้วน้องคนแรกเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เป็นนักเตะฝรั่งเศสที่อายุน้อยที่สุดผลงานดีที่สุดแต่ทำไมคนที่เป็นคนของฝรั่งเศสเองอาจจะบอกว่าเมสซี่มาทนไม่ไหวแล้วไม่ขออยู่ต่อทั้งหมดนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังรวมไปถึงต้องขอบคุณด้วยนะครับที่คลิปล่าสุดนี้คนดูกันอย่างเยอะแยะมากมายติดเป็นสุดยอดคลิปที่คนชมมากที่สุดแต่มีบางคำถาม ที่ผมขอเปิดใจคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาเพราะเรารักกันแล้วแฟนๆของปารีนี่ก็ดีใจกันได้แค่วันเดียวนะฮะตอนนี้มีข่าวแล้วครับว่า3กองหน้าในฝัน M, N, M ก็คือเมสซี่เนมาร์เอ็มบัปเป้ อาจจะไม่เกิดขึ้นซะแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรแต่วันนี้มันมีสิ่งที่สําคัญกว่าเพราะว่าโชว์ล่าสุดของเราเนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายจริงๆผมไม่ได้สนแล้วแหละว่ารายการมันจะสนุกจามันมียอดวิวแค่ไหนแต่สิ่งที่ผมสนใจกว่าก็คือเราจะทําให้รายการเนี่ยพัฒนาประเทศของเรายัางไงฉะนั้นก่อนจะไปคุยกันเรื่องเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับผมเคยพูดเรื่องนี้ไปเมื่อ3ปีก่อนขอคุยอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือคอมเมนต์ใน ยูทูบของเราคือจริงๆเนี่ยผมอยากจะสื่อสารกับทุกคนนะฮะเพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยผมก็เคยเขียนจดหมายไปหาคอลัมเิสต์ในนิตยสารามวยปล้ำเขียนจดหมายไปช่วงตอบจดหมายในหนังสือพิมพ์ฟุตบอลแล้วก็รู้สึกดีทุกครั้งที่เวลามีการตอบกลับมาฉะนั้นผมอยากคุยกับทุกคนนะฮะแล้วก็ยอมรับว่าดีใจเพราะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่น่ารักมากบางคนเขียนมานะฮะผมชอบคุณแชมป์แต่ไม่เห็นด้วยเนี่ยครับคนจริงเราแตกต่างได้แต่เราต้องไม่แตกแยก นะครับคือเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยผมเคยพูดเรื่องรวมพลคนด่าแชมป์ไปแล้วคือบางครั้งเนี่ยเขาว่าอะไรเราเราก็มีความในใจที่เราอยากจะตอบกลับไปผ่านมา3ปีก็เห็นว่ามีการพัฒนารู้สึกว่าคำหยาบในช่องของเราก็น้อยมากแล้วก็มีบางคำถามที่ผมอยากตอบเหมือนกันเพราะว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาผมก็โตขึ้นผมแค่อยากจะพูดว่า สิ่งที่ง่ายที่สุดคือพูดเหมือนกันหมดประเด็นเมสซี่เสียอกเสียใจทำไมถึงปล่อยไปทุกคนก็พูดกันหมดแล้วที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือคนที่คิดว่าตัวเองคิดยังไงแล้วคนอื่นไม่ได้คิดเหมือนกันคนนั้นคือผิดอันนี้น่ากลัวมากแล้วผมเห็นว่ามันมีหลายคอมเมนต์ที่เป็นอย่างนั้นที่บอกผมดูบอลไม่เป็นทำไมผมมองแบบนี้ผมอคติกับเมสซี่หรือเปล่าพูดกันถึงเรื่องของปรัชญาและจุดยืนของรายการก่อนมาวันนี้ผมไม่ใช่รายการกีฬาแล้วแหละ นะครับผมเป็นรายการต้มยำน้ำข้นน้ำดีผมพยายามจะทำอะไรที่แตกต่างอย่างตอนที่นาตาลีกับพาราดอนก็คบกันทุกคนก็บอกว่าเป็น beauty and the beast คือไปบอกว่าพี่บอลไม่ได้หลอกเราใจผมก็เป็นคนที่พูดว่าเขาเป็น beauty and the best และช่วงที่เขาเลิกกันผมก็บอกขอแสดงความดีใจด้วยที่พาราดอนกับน,นาตาลีเลิกกันจนกระทั่งวันที่เจชนาทิพย์เลิกกับทางด้านของเมพิชนาตผมก็มี รายการซึ่งน่าจะเป็นรายการที่คนดูเยอะที่สุดก็คือบทเรียนเมเจและก็เบ็คแฮมคนทั่วไปเนี่ยเวลาเห็นข่าวใหญ่เขาจะถามว่าทำไมทำไมทำไมแต่คนที่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะใช้เหตุผลแล้วก็พยายามจะเข้าใจหาเหตุผลว่าเพราะอ,าอะไรถึงเกิดขึ้นและสำคัญที่สุดก็คือเราเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องเรื่องนี้นั่นคือเหตุผลครับ ว่าหลายคนสงสัยว่านี่คือรายการกีฬาอะไรทําไมมันมีศิลปะมีแฟชั่นมีปรัชญามีอาหารมีท่องเที่ยวมีการเมืองมั่วกันไปหมดแต่ก็คือเหตุผลนี่แหละครับที่ทําให้ทีมดังระดับโลกจ้างผมไปดูแลภาพลักษณ์ทำไมมาหาลาัยบริษัทดังๆถึงติดต่อให้ผมไปเป็นวิทยากรทําไมสินค้าจากแทบทุกวงการที่ต้องการจะพัฒนา i m เม e ภาพลักษณ์มีความเป็นอินเตอร์ชอบในคุณภาพของรายการของเรา ฉะนั้นเราได้พิสูจน์ตัวเองมาเกือบ20ปีแค่ใน YouTube ไม่รวมทีวีก็มีคนดูเนี่ยใกล้จะ500ล้านวิวแล้วก็ถ้านับตลอดชีวิตอาจจะมีคนดูเราเป็นหมื่นหมื่ล้านครั้งฉะนั้นการที่บางคนมาวิจารณ์ว่าผมไม่รู้เรื่องกีฬาเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างกับคนที่ไม่เคยเตะบอลไม่เคยตีแบดไม่เคยเล่นเทนนิสไม่เคยเล่นกอล์ฟแล้วไปวิจารณ์โคชิโกเมรัชนกเอริยาและพารดอนสีชาพันธ์นะครับฉะนั้นอย่าทำเลยครับตัวคุณเองจะดูไม่ดี ชอบโรนัลโดมากกว่าเมสซี่อันนี้ผมงงมากนะครับแล้วต้องขอบคุณที่มีคนมาช่วยตอบเรามีเสื้อของเมสซี่ในห้องสําคัญของเราอะแล้วคุณว่าว่าเราไม่ชอบเมสซี่ได้ยังไงทำไมเราต้องเลือก่ะครับว่าเราชอบโรนัลโดแล้วเราต้องไม่ชอบเมสซี่เราชอบเมสซี่แล้วเราต้องไม่ชอบโรนัลโดผมว่ามันไม่ make sense เลยตอนแรกเนี่ยที่คอมพิวเตอร์เข้ามาในโลกเนี่ยคนที่ชินกับเครื่องพิมพ์ดีก็อาจจะต่อต้าน คนที่ไม่เคยเล่นดนตรีหรือว่าวาดรูปหรือว่าเล่นกอล์ฟอาจจะดูว่าสิ่งเหล่านี้ง่ายผมได้ใช้เวลาทาบทาคุณวิวพงชนกมาทําปก cover เป็นเวลานานนะครับกว่าจะได้คุณวิวมาเนี่ยเพราะว่าผมมองทุกอย่างเป็นศิลปะและคุณวิวเนี่ยเป็นทั้งนักกีฬาทีมชาติเป็นนางงานเป็นทูตไทควนโดโลกและปัจจุบันเป็นศิลปินที่บอมสีลงในสินค้าแฟชั่นบอมสีเก่งขนาดที่ว่า เิลป็นที่มีผลงานตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหลายล้านขอให้เธอช่วยวาดเสื้อกางเกงกระเป๋ารองเท้าให้คนวงการแฟชั่นเนี่ยถึงขนาดนำกระเป๋าชาแนลหรือบิวตงเพราะเชื่อว่ามันจะดูเลอค่ายิ่งกว่าถ้าผ่านมือของคุณวิวฉะนั้น10โชว์ล่าสุดเนี่ยเราได้คุณวิวมาช่วยทำปกมันอาจจะเป็นความต่างที่หลายคนอาจจะไม่ชินนะครับแต่การที่มาบอกว่าดูเหมือนเด็กเป็นคนทำเนี่ยมันได้แสดงออกถึงความใจแคบของคนพูด 1. คุณอาจจะดูของดีไม่เ็น 2. คุณดูถูกความสามารถของเด็กทำไมอะไรที่ไม่ดีคุณบอกว่าเด็กเขาทำคุณอาจจะดูกีฬาไม่เยอะพอเพราะถ้าคุณดูกีฬาเยอะพอเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าถ้าคุณเก่งพอคุณก็จะดีพออายุ is just a number ฝากไว้แค่นี้ครับคุณไม่ชอบไม่เป็นไรครับแต่คุณอย่าพูดว่าอะไรก็ตามที่มันไม่สวยไม่ดีมาจากเด็กบางครั้งแก่จะลงลงอยู่แล้วก็อาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ อันนี้ฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงสังคมนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมมีคนดูเฉพาะใน y t u t u เนี่ย450ล้านวิวผมมีโชว์5,000กว่าโชว์ฉะนั้นเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีคนดูแสนวิวต่อคลิปเรามีคลิปที่มีคนดูเยอะสุดเนี่ยเกือบ10ล้านแล้วก็มีคนดูหลักพันผมได้ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมาก เพราะนี่คือธรรมชาติครับมันมีความต่างกันเยอะแยะมากมายเพราะผมไม่เคยซื้อไลค์หรือว่าซื้อแชร์เพราะการซื้อไลค์แล้วก็ซื้อแชร์ค่าเฉลี่ยแต่ละคลิปมันจะใกล้เคียงกันผมชอบความเป็นธรรมชาติผมไม่ได้ให้ความสำคัญหรือคุณค่าผมวัดไปกับตัวเลขที่จับต้องไม่ได้ ตัวเลขยอดวิวยอดไลค์มันไม่ต่างกับเงินเลยครับมันเป็นตัวเลขที่ไม่มีวันสิ้นสุดหากคุณเอาความสุขของคุณไปผูกกับมันความสุขของคุณก็ไม่มีวันสุดสิน้นผมว่ามันน่ากลัวมากนะที่คุณตัดสินคุณภาพคนจากยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์มันซื้อกันได้ครับ เหมือนอย่างคุณไปวัดคุณภาพคนจากยอดเงินที่เขามีในธนาคารคนก็พร้อมจะคอร์รัปชันคนพร้อมจะทําอะไรเถ่าๆเพราะเวลาเขามีเงินเยอะมันมีคําว่าคนรวยทําอะไรไม่น่าเกลียดนี่แหละครับสังคมเรามันเลยมีปัญหาจริงๆการทําคลิปให้คนดูเป็นล้านนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องยากก็ได้แต่มาวันนี้เนี่ยผมถึงจุดจุดหนึ่งในชีวิตแล้วว่าผมแครว่าคลิปคลิปนี้มันให้อะไรกับสังคมมากกว่ามันให้ตัวเลขผมสูงแค่ไหน ผมสนแค่ว่าเนื้อหาผมเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจแล้วสามารถจะเปิดหัวใจให้คนที่ดูกว้างขึ้นได้อีกเท่าไหร่ตังหา <ız> อ่านออกเสียงเหมือนคนธรรมดาไม่ได้เหรอไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนธรรมดา,าผมเป็นคนที่มีคนหลายหลายล้านมาดูผมและผมมีความเชื่อว่าถูกก็คือถูก แม้น้อยคนจะทำแล้วผิดก็คือผิดแม้หลายคนจะทำแล้วผมก็ไม่ได้ถือด้วยว่าคนที่พูดเหมือนผมหรือไม่เหมือนผมจะผิดหรือถูกแต่ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ผมถือคอนเซปต์ว่าไทยชัดอังกฤษก็ต้องชัดจริงๆผมเคยพูดเรื่องอ่านชื่อของโกสเปนเด h ฮร์หรือเด e ฮร์เควินเดบอยเนอร์หรืออะไรมากมายเมื่อ5ปีก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะหัวแข็ง ถ้าเขาอ่านออกเสียงยังไงคุณต้องออกอย่างนั้นจริงๆวันนี้เนี่ยผมเบาแล้วนะวันนี้ในวัย30ปลายๆเนี่ยผมยอมเจอครึ่งทางแล้วนะสมัยก่อนนักบาสคนไทยอ่านไมเคิลจอร์แดนฝรั่งอ่านไมเคิลจอร์แดนผมอ่านไมเคิลจอร์แดนผมพยายามจะมาอยู่ตรงกลางแลวนะทุกวันนี้หรือว่าที่เราเรียกว่าปารีสอเมริกันอ่านว่าเทร์ิสแต่คนฝรั่งเศสเขาอ่านว่าปารีสซึ่งฝรั่งเศสอาจจะรุนแรงกันไปผมก็เลยมาเจอตรงกลางก็คือ ปารีแล้วผมไม่เคยพูดเลยว่าสิ่งที่คุณทำมาผิดและสิ่งที่ผมทำถูกแต่ผมพยายามจะอ่านให้ถูกต้องที่สุดเพราะในเมื่อมีคนเป็นล้านยอมให้เกียรติมาดูผมผมก็ต้องให้การอ่านออกเสียงที่มันชัดกว่ามาตรฐานทั่วไปดังนั้นผมไม่สามารถเลยที่จะอ่านเหมือนคนทั่ว,วไปได้แต่ขอให้รู้ไว้ครับว่าคนไม่ธรรมดาอย่างเราเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยมีเหตุผลเสมอทุกคำที่อ่านทุกคำที่พูดทุกตัวอักษรที่เขียน จนปารีสแซงเจลมงยังเอาสิ่งที่ผมพูดไปทํากับเมสซี่แล้วต่อให้คุณจะเห็นหรือไม่เห็นผมก็ได้แค่ร้องเพลงว่าแม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้จริงๆอันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพงานของผมเลยนะครับแต่มันมีคำตอบที่สักวันหนึ่ง ผมจะตอบจริงๆมีหลายคนไม่รู้นะฮะสักวันอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าบางคนที่เขาทราบเรื่องเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าสนใจมากจากชีวิตพิธีกรคนหนึ่งที่ได้ไปถึงบาร์เซโลนาได้ไปยูเวนตุสแล้วก็สามารถสร้างชื่อแล้วก็มีประเด็นตุรกีซึ่งหลายคนทุกวันนี้ก็ยังสงสัยจริงๆผมคิดว่าผมอยากจะเขียนหนังสือแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีบางเรื่องที่ผมอยากจะเล่าแล้วก็เป็นความจริงที่หลายคนไม่รู้ฉะนั้นถ้าเกิดมีสำนักพิมพ์หรือคนที่ทำหนังสือที่สนใจที่อยากจะเอาเรื่องของผมไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจก็ติดต่อมาได้ข่าวด่วนข่าวด่วนประกาศ <c oughs> แผนของพารีสแฌแมนมีวงในแจ้งมาแล้วครับว่า ถ้าเกิดเขาทราบแล้วว่าคิรียนเอมบัปเป้อาจจะทนฝืนอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองตามที่ผมได้พูดแผนใหม่จะสะเทือนโลกยิ่งกว่าเพราะฟารแซ์ใช่ไหมบอกจบฤด,ดูกาลที่จะถึงนี้เอมบัปเป้ย้ายออกไปแบบฟรีๆแต่คนที่จะเอามาแทนจะทำให้คุณหือหายยิ่งกว่าเพราะจบฤด,ดูกาลนี้เอมบัปเป้ย้ายไปไหน แบบฟรีๆและเป็นปีที่โรนัลโดสัญญาล่าสุดจะจบ,จบกับยูเวนตุสพอดีเอ็มบัฟเป้ออกไปคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาร่วมทัพกับเมสซี่และเนมาอาจจะเป็นอีกหนึ่ง possibility ความเป็นไปได้และคุณผู้ชมพรุ่งนี้มีอีก การที่ปารีสแซงต์แชงบอกว่าเขามีสุดยอดสากองหน้าอยู่ในทีมทีมเดียวกันอันนั้นคือสูตรของความสําเร็จหรือว่านั่นมีเอาไว้ขายตัว๋วแต่ไม่สามารถที่จะการันตีความสําเร็จได้มันมีตัวอย่างของทีมที่คิดว่าถ้าเกิดเขาเอาสตาร์มารวมกันยิ่งมากจะเป็นการการันตีโอกาสเป็นแชมป์ยิ่งมากจริงหรือไม่